นี่คือเหี้ยอะไร เน็ตมันดีวะ ประชาชัดประชาชื่น ไหนวะกูไม่เห็นชัดอะไรเลยวะ
นี่ไงขึ้นแล้วนี่ไง
เฮ้ยขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณสำหรับการกดซับ15 เดือนครับพี่ อะไรอ่ะเฮ้ยพี่เลเขาไปหายไปไหนวะ
เออ
พี่เลเขาไปไหนวะ
เขาไปอยู่ที่ไหน
นี่นอนอะไรไงอิ่มครับเขาเรียกอิ่มอิ่มแล้วก็นอน
มีคนเลี้ยง
ครับมานอน
มีใหญ่มีโต
อิ่มแล้วก็นอน โดนกูแกล้งแน่อะไรพี่เอาไม่ลงหรอกพี่จริง
มีใครบ้างเหรอครับมีผมพี่บ๊อบผมพี่บ๊อบผมพี่บ๊อบ
ๆใช่ผมมาสองคน
มีสองคนประมาณ20 คนแยกร่างกัน
ใช่ผมเช่าที่นี่ต่อคืน60,000นอนมีทั้งหมด หกห้องนอน
แยกร่างกันนอน
12 เตียงผมนอนหมดคนเดียวเลยผม ชั่วโมงทุกชั่วโมงผมจะเปลี่ยนที่นอน
เอาเรื่องอะไรพี่
มีใครมาบ้างมี บ๊อบเจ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 สองคนครับ เยอะไหมฮะ
ก็เปลี่ยนที่นอนไงเหงาดีเปลี่ยนที่นอนเลยนอนเล่น
อืม จานพิงค์มาไหมไม่มาครับ
ๆมีอาจารย์บ๊อบอ่ะ
นอนแล้วเหรออิ่มครับพี่อิ่มอิ่มก็นอนไง
มีอาจารย์บ๊อบ
สายนี้อยู่แล้ว ใครบอกว่าพี่กัมกินไม่เยอะ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวอ้วกเลย
ตัวอ้วนเลย พี่กัมนี่ซัดหมดเลยอะปู
สัตว์ปูสัตว์กุ้งหมดเลยอ่ะ
เออซัดหมดเลยอะไอ้เหี้ยซัดไม่เหลือเลย
ขอดูขนหน้าแข้งหน่อยครับ
เอ้ยคนหน้าแข้งของแร่ห้ามดูเว้ย เธอไม่ได้มาเธอมันบิด เจอ้วกไหมยังครับรอบยังไม่มาแต่รอรอบ
มันยังไม่มารอบเหรอ
ลงไปยังครับ เขาบอกว่าจะมา5 ทุ่มอ่ะตอนนี้รถติดอยู่
คอนเทนต์ว่าผมเพดานห้องมาแล้ว
อ๋อ ทำไมอ่ะ ก็คุยไง
เพื่อน
จุกเหม็นไหมเอ้ยมันหอมนะ มันอาบด้วยน้ำหอมเดี๋ยวนี้ แทนสบู่
อาบน้ำไปแล้ววันนี้โดดสระเลยมาถึงโดดสระเลยจบไม่อาบน้ำ
เออไอจุกเดินโดดสระพี่ตีให้เล่นเกมไพ่อะไรไม่รู้ให้โดดสระ ใครจับได้ไพ่โจ๊กเกอร์ <laughs> ใครจับไพ่ได้โจ๊กเกอร์ไอ้เหี้ย
แล้วพี่ตีกับพี่จุกหลังจับได้
เออ ไอ้จุก <laughs> พี่ตีเปิดก่อนไอ้พี่จุกโดนไอ้เหี้ยพี่ไอ้จุกเปิดตามไอ้
อยู่ข้างๆกัน ได้อยู่
จุกเปิดตามได้ไพ่โดนสองคนไอ้เหี้ยแล้วยืนอยู่ข้างๆกันโดนกันสองคน 20กว่าคนโดน2คนไอ้เหี้ย อย่างมึน <laughs> ไอ้เหี้ยสับเองโดนเองเหี้ย หายจุกหน่อย
เล่นโป๊กเกอร์กันอยู่
นอนผมห้องนอนอ่ะผมนอนกับพี่โนไอเจครับ3คน อยากเห็นหน้าเวทไม่ให้มันเป็นความส่วนตัวหรือเปล่า เป็นความส่วนตัวฮะไม่อยากถ่ายให้ใครอะไรอย่างงี้ ให้ดูตีนไปก่อนเนี่ยนะ
พี่โชคไม่อยู่
โชคไม่อยู่โชคไม่อยู่จานไม่ไปครับจานไม่มาไกลเกินมั้ง เอ๊ะแกก็ไปเหรอไปเลยพี่ มีใครไปบ้างครับผมขอนึกแป๊บนึง คุณหารนรอน พี่ตีจุกไอจูวอนไอจูโฮ ไอเจ เปิร์ดเวทมาดีพี่สม สกอตหยอยใครวะ
โอ้พี่จุกได้เงินแล้ว
เบสวัน จุกพี่บัง ไอ้นรอน ไม่รู้อะ
พี่บังแถวนี้ พี่เป็ด นอนน่าดูไหม
น่าดุว่าคิดว่าน่าดุปะ
ไม่ดูผมว่าเขาดูแบบเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้ชายอบอุ่นอะเลี้ยงลูกอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เฉยมาทำไม
เฉยมาไหมมาทำไม
ไอ้เฉยมาทำไม
อันนี้มาทำไมเฉยมาทำไม
ผมไอ้เฉยตัวประกอบไม่เอาครับ เราไม่รับสตันแมนนี่เรารับแค่ตัวหลักนะที่มาตอนนี้
เราไม่เอาพวกเด็กเก็บบอลนะ
เออเราไม่ได้เอาเด็กสิบสับเยี่ยวนะครับเข้าใจไหม
ไม่เอาพวกเด็กขับไพ่อะ
เออตายูมาใช่ใช่ตายู ใช่
นี่คือเอาสามมาด้วยป่ะครับอ๋อ
ไม่มีครับสาว
ที่นี่ไม่รับตัวประกอบนะครับ
ไอ้จุกแม่งหิวอะไรไม่รู้พี่มีเด็กเอ็นไหมพี่พี่เท่าไหร่พี่ เสียตังค์ไหม
พี่ไป
เสียตังค์ผมไม่เอานะ
พี่ผมอยากไปดูโคโยตี้
เออผมไม่เอาเสียตังค์ผมไม่เอานะ
พี่ไปร้านเหล้าไหม
ถ้าฟรีผมเอาหมดนี่เป็นไงจุกโก แจ็คไปไหมแจ็คไม่มาครับ
ถึงยัง
ลุง
ยังไม่ถึง
ตอนน่าจะกำลัง take off อยู่ครับตอนนี้ take off เครื่องบินอยู่ตอนนี้เดี๋ยวรอแป๊บนึง
หมับ หมับในจูให้หน่อยนะครับ
แบบไอจูโฮเดี๋ยวมับให้ด้วย
จู มารับกูด้วยกูอยู่หน้าบ้านโอ
แม่ง
ส่งโลมาอยู่เชียงรายแต่เป็นมานั่งโกหกกันมีคนเรา
อะไร เออ นอนไวจังอะ
อิ่มไง
อะไรอิ่มมาดิ
มื้อโตไง
มื้อใหญ่มื้อโต
โดนมื้อใหญ่มื้อโตไปอิ่มเลย นี่พี่ก๊อตหลับเลย
อืม
ใครมันสุดในกลุ่ม
ไอ้เหี้ยไทย
พี่ตุ
ไอ้เหี้ยไทยนี่ตัวคนตีนเลย
เออ
ไอ้เหี้ยคนตีนไม่รู้จะคนตีนยังไงเลย
เสียงเหมือนแฟงไอ้แฟงก็ค่อยมาคุย
แฟงไม่มาแฟงไม่มาทำไมปะ ไอ้โจมันตัวจี๊ดหรอกมันมึนครับมันไม่ได้เป็นตัวจี๊ดหรอกมันมึนแต่ไอ้เหี้ยไทยตัวจี๊ดเลย มันตีนชิบหาย
อ้วกอะไรครับไม่มีอ้วกครับ
เสื้อสวยนะพี่ชายตอนนี้เปลี่ยนเสื้อนะครับเป็นเสื้อยืดเสื้อนั้นเปียก
เสื้อเมียไปไหนครับ
เสื้อเมีย
เสื้อเมีย
เปียกครับเปียก ลุงแหละครับลุงยังไม่มาทำไมอยากเห็นหน้าลุงเหรอ
ไม่มีอ้วกเนาะ
เอามาล้านหนึ่งดิผมถ่ายให้ดู
เออโอนมาคนละล้าน
เออโอมาดิ
20 คน20ล้าน
เดี๋ยวถ่ายให้ดู เอามาล้านหนึ่งแล้วผมจะเอาให้ลุง1 ล้านลุงครับมีคนเดียว
อยู่กี่วันเหรอครับ
2 วันปะ2 วัน 1 คืนใช่
ใช่พรุ่งนี้ก็กลับแล้ว
ลุงทอมมาดิอะไรไว้เป๊ปเอาลุงทอมมาดิ
ลุงทอม
อ๋อเลยเห็นหน้าลุงทอมเหรอ เดี๋ยวไปเอเรจบูมา อะไรพี่เอาให้พี่ลืมไปเถอะจริงๆอะ
พี่ไปกับเมียเหรอครับ
เมียผมอยู่สวีเดนนะครับ ไปกันอยู่ไปเนี่ยตอนนี้อยู่กับผมแล้วเป็นไง
อืม
เมียผมอยู่สวีเดนเนี่ยเพื่อ อยู่ต้องสวีเดนให้มาไทยบ้าบา
พูดได้สี่คำ
เออพูดกันสี่คำ มืดละ อันนี้มัน เป็นสระ ให้ดูให้ดู
เลยขยันเกมเยอะเลย
อติบุตุกโตะ เกมผมไปแล้ว เจครับ ไปนี่แหละไปให้หายคิดถึงเดี๋ยวผมไปคุยกับพี่ผมกัน คุยกับพี่ผมกัน ไปละบ๊ายบาย เดี๋ยวมาใหม่ก็ได้โถค่อยว่ากัน